ชีวิตวิญญาณน้อมกราบขอขมากรรมโดยพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
พร้อมทุกชีวิตจิตวิญญาณ
พร้อมทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
ต่อองค์พุทธะ
ต่อองค์พุทธะ
ทรงได้โปรดเป็นประธาน
ทรงได้โปรดเป็นประธาน
สิ่งใดก็ตาม
สิ่งใดก็ตาม
ที่ได้ล่วงเกิน
ที่ได้ล่วงเกิน
ต่อพระพุทธบาท
ต่อพระพุทธบาท
รอยพระหัตถ์
รอยพระหัตถ์
พระบรมสารีริกธาตุ
พระบรมสารีริกธาตุ
อรหันตธาตุ
อรหันตธาตุ
สิ่งสืบเนื่อง
สิ่งสืบเนื่อง
จากองค์พุทธะ
จากองค์พุทธะ
จากองค์มหาบารมี
จากองค์มหาบารมี
การประมาทล่วงเกิน
การประมาทล่วงเกิน
ด้วยความไม่เหมาะไม่ควร
ด้วยความไม่เหมาะไม่ควร
ทางกายวาจาใจ
ทางกายวาจาใจ
ต่อพุทธสถาน
ต่อพุทธสถาน
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ต่อวัดวาอาราม
ต่อวัดวาอาราม
หรือสิ่งใดก็ตาม
หรือสิ่งใดก็ตาม
ที่เคยขับไล่ไสส่ง
ที่เคยขับไล่ไสส่ง
ใส่ร้ายป้ายสี
ใส่ร้ายป้ายสี
นักบวชทั้งหลาย
นักบวชทั้งหลาย
ผู้มีอธิวาสนาบารมี
ผู้มีอธิวาสนาบารมี
หน่อเนื้อพุทธังกูล
หน่อเนื้ออุทางกูล
เหล่าพุทธสาวก
เหล่าพุทธสาวก
เหล่าพุทธสาวิกา
เหล่าพุทธสาวิกา
และภิกษุสงฆ์
และภิกษุสงฆ์
นักบวชทั้งหลาย
นักบวชทั้งหลาย
ให้ออกจากบ้านจากเมือง
ให้ออกจากบ้านจากเมือง
ออกจากวัดวาศาสนา
ออกจากวัดวาศาสนา
ออกจากองค์มหาบารมี
ออกจากองค์มหาบารมี
ในยุคหนึ่งการใดก็ตาม
ในยุคหนึ่งการใดก็ตาม
และกรรมอันใด
และกรรมอันใด
ที่เคยปิดกั้นโอกาส
ที่เคยปิดกั้นโอกาส
เหล่าพุทธบริษัท
เหล่าพุทธบริษัท
ไม่ให้มีส่วน
ไม่ให้มีส่วน
ในการสละ
ในการสละ
ในการให้ทาน
ในการให้ทาน
ในการบวชทั้งหลาย
ในการบวชทั้งหลาย
การกีดกันขัดขวาง
การกีดกันขัดขวาง
ต่อการทำบุญ
ต่อการทำบุญ
ต่อการเสียสละ
ต่อการเสียสละ
ต่อการฟังสัจธรรม
ต่อการฟังสัจธรรม
ของหมู่ชนคนทั้งหลาย
ของหมู่ชนคนทั้งหลาย
และกรรมอันใด
และกรรมอันใด
ที่ล่วงละเมิดล่วงเกิน
ที่ล่วงละเมิดล่วงเกิน
ต่อสมบัติแห่งชาติ
ต่อสมบัติแห่งชาติ
ประเทศชาติบ้านเมือง
ประเทศชาติบ้านเมือง
แว่นแคว้นดินแดน
แว่นแคว้นดินแดน
ของสงฆ์ก็ตาม
ของสงฆ์ก็ตาม
ของบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตาม
ของบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตาม
เอามาเป็นของตน
เอามาเป็นของตน
โดยมิชอบทั้งหลาย
โดยมิชอบทั้งหลาย
และกรรมอันใด
และกรรมอันใด
ที่เคยเข็นฆ่า
ที่เคยเข็นฆ่า
เบียดเบียนทำร้ายทำลาย
เบียดเบียนทำร้ายทำลาย
สร้างความวิบัติ
สร้างความวิบัติ
ต่อชีวิตอื่นทั้งหลาย
ต่อชีวิตอื่นทั้งหลาย
ต่อมนุษย์ทั้งหลาย
ต่อมนุษย์อื่นทั้งหลาย
อมนุษย์ทั้งหลาย
อมนุษย์ทั้งหลาย
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระนิพพาน
ต่อพระนิพพาน
ต่อการโปรดสรรพสัตว์
ต่อการโปรดสรรพสัตว์
แห่งองค์พุทธะ
แห่งองค์พุทธะ
เคยจับจ้วงล่วงเกิน
เคยจับจ้วงล่วงเกิน
ลบดูดูหมิ่น
ลบหลู่ดูหมิ่น
ในองค์คุณองค์ธรรม
ในองค์คุณองค์ธรรม
แห่งองค์พุทธะ
แห่งองค์พุทธะ
พระอรหันต์
พระอรหันต์
พระโพ ธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระอริยเจ้า
พระอริยเจ้า
พระอริยสงฆ์
พระอริยสงฆ์
พระอริยบุคคล
พระอริยบุคคล
หมู่สงฆ์ทั้งหลาย
หมู่สงฆ์ทั้งหลาย
หรือกรรมอันใด
หรือกรรมอันใด
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ที่เหล่าข้าพเจ้า
เคยหยาบกระด้าง
เคยหยาบกระด้าง
เคยหยาบคาย
เคยหยาบคาย
ดื้อดึงดื้อรั้น
ดื้อดึงดื้อรั้น
ต่อองค์คุณบิดามารดา
ต่อองค์คุณบิดามารดา
ต่อเหล่าครุครูบาอาจารย์
ต่อเหล่าครุครูบาอาจารย์
เคยปรามาส
เคยปรามาส
ในสติปัญญา
สติปัญญา
แห่งองค์คุณทั้งหลาย
แห่งองค์คุณทั้งหลาย
ในคุณพ่อคุณแม่
ในคุณพ่อคุณแม่
เหล่าครุทั้งหลาย
เหล่าครุทั้งหลาย
เคยประมาทล่วงเกิน
เคยปรามาสล่วงเกิน
ในจริยวัตร
ในจริยวัตร
แห่งภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย
แห่งภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย
นักบวชทั้งหลาย
นักบวชทั้งหลาย
กรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
กรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
จะเอ่ยแล้วก็ตาม
จะเอ่ยแล้วก็ตาม
ไม่ได้เอ่ยถึงก็ตาม
ไม่ได้เอ่ยถึงก็ตาม
น้อมกราบขอขมากรรม
น้อมกราบขอขมากรรม
ขอให้เป็นอโหสิกรรม
ขอให้เป็นอโหสิกรรม
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ณ การบัดนี้ด้วยเทอญ
ณ การบัดนี้ด้วยเทอญ
อโหสิ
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 อโหสิ